ฉันไม่รู้จะมีคำใด ที่จะพอมาแทนความในว่าฉันรักรักเธอแค่ไหน ไม่ค่อยแน่ใจในตัวฉัน สิ่งที่ฉันทำ ไม่เป็นอย่างฝันที่เธอต้องการทุกครั้งยังเป็นอยู่อย่างนี้และฉันก็รู้ไม่มีทาง
เนี่ยอั้ม เพื่อนรักผมเอง คบกันมาตั้งแต่สมัยประถมแล้ว
ไม่อาจฝืนใจต่อไป
กี่โมงเนี่ยมึงเรียนคาบบ่ายเหรอ เออไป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  เออโบ๊ทมึงไปทำข้อสอบได้เปล่าทำได้เหรอ เออแล้วนี้วิชาแรกเรียนกับใครวะ นี่อาจารย์ที่เราหล่ออ่ะไงคิดอะไรกับเขาวะเนี่ยบ้า คนและคนตีแล้ว
เฮ้ยฟิวใช่ปะ
ใช่เลย
ใครพูดอ่ะ
นี่นาค่ะ
เออ เฮ้ยโบ๊ทกูชอบเลยว่ะที่แม่งนินทาอย่างนี้
ไม่ต้องคิดมากหรอก ปล่อยมันพูดไปเถอะ ไอ้โบ๊ทไงแฟนมึงมาแล้ว
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องรีดอ่ะ ใครเจอก็อยากใกล้ชิดนะนะ แล้วให้ผมทำยังไงล่ะ
เมื่ออะไรมึงเนี่ย
เปล่า กูเห็นเทพบุตร
โอ้โห
ขอบใจมากนะอ้ำ
อ่ะไปไหนกันนะ
ที่เดิมแหละ
อืมเออเออไปไปเถอะไป
ไปโบ๊ท
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน
พบกับเราไม่อายคนอื่นเหรอ
แค่
ไม่อายเว้ย
เท่านั้น มากมันเกิน
เฮ้ยโบ๊ทเรามีธุระเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชดเชยให้นะ ไปละ เอ้าเจ๊กลับมาแล้วเหรอ
กลับมานานแล้วไปไหนมา
ไปทำรายงานบ้านเพื่อนมา งานเยอะมากเลย
ไปอาบน้ำไปพี่ทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวลงมากินด้วย
เฮ้ยพวกแก เมื่อวานน่ะฉันเห็นไอ้โบ๊ทเดินกับผู้ชายด้วยแหละ
แล้วไงอ่ะ แล้วไปยุ่งอะไรกับเขา
นี่ก็ไม่อยากจะเมาส์หรอกนะก็
แล้วแกไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะเขาเป็นเกย์เขาก็เดินถนนเดียวกับแกเขาก็อยู่ในสังคมคนปกติอ่ะ แหมแกแมนตายแหละฉันเห็นในกระเป๋ากระจกใบเบ้อเร่อเลย เออ นั่นดิ
ฉันไม่แมนหรอกผู้ชายติดตรึม
เออ มึงไปก่อนได้ปะเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อน เออเจอกัน แม่เจ้าปลาดุกเผือก
ว้าวปลาไหลไฟฟ้าด้วยวะ
ว้าวใหญ่จริง
เฮ้ย
ไป
อ้ายสะใจ
โอ้ สิงโตนำโชคเลย
โอ้ย
เฮ้ย แกแม่งยืนเยี่ยวได้ด้วยเหรอวะ
เออว่ะเออว่ะ
ว้า เย้คู่รัก
สีชมพูด้วย อ่ากระเป๋าชมพูนั่งกับแฟนเหรอจ๊ะ
คู่รักแห่งปี
ว้าว
แฟนมึงเหรออ้ำ
อิจฉาว่ะ
กระเป๋าสวยมากเลยอ่ะ
King of King
เก๋แคระ ผู้หญิงดีๆมีไม่ชอบ ชอบผู้ชาย
บ้าแล้วคนอะไร
เสียชาติเกิด
แน่นอน
เออกูมาส่งแค่นี้แหละไปละ
อ้าวโบ๊ทไปแล้วดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลย
เปล่าไม่ได้เป็นไร
อ้าวแล้วไอ้อ้ำมาปกติเห็นมาส่งนี่วันนี้ไปไหนอะ
มันไปธุระ ช่างมันเถอะ
ชีวิต ตายแล้ว ร้อนแรงอ่ะ มีแฟนก็ไม่บอก
เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้ โดยไม่มีถ้อยคำบอกไว้ เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน แม้ในวันนั้น ยังยืนเพียงฝัน
เป็นแกผิดตรงไหนวะ
เป็นแค่เพียงเมื่อวานผ่านไป
มันผิดมากเลยใช่ไหมที่ผมเป็นแบบนี้ แม้แต่เพื่อนคนเดียวของผม
เธอคงพอรู้
ก็ยังทิ้งผมไป
ไม่ว่านานเพียงใด ไม่นานเกินไปให้ใจฉันจำ นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า
โบ๊ท
เจ๊สวัสดี
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เมื่อกี้ใครอ่ะ
เพื่อนไง
เพื่อนแล้วจับมือทำไม เป็นแฟนกันเหรอ
เปล่าเพื่อนกัน
เป็นผู้ชายดีไม่ชอบใช่ไหม ฮะ รู้ไหมถ้าพ่อแม่รู้จะเสียใจแค่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ ผมเป็นอย่างนี้แล้วทำไมอ่ะเจ๊ ผมผิดเหรอ
ผิดสินี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ไม่ผมทำอะไรผิดอ่ะเจ๊ผมชอบผมแบบนี้อ่ะ เจ๊เข้าใจปะ เจ๊ไม่ไม่เข้าใจว่ะ
ใครอ่ะพี่นัท
เออนั่นเพื่อนเขาเองอ่ะ เฮ้ยทำไรอ่ะ
กูมาเอาของ กูไปแล้วนะ
ไม่ว่านานเท่าไร แผลข้างในหัวใจมันยังไม่เคยลบเลือน แม้ฉันพบเจอใคร ก็ไม่ทำให้ใจมันดีขึ้นมามันยังเหมือนวันที่เธอทิ้งฉันไป เมื่อไรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นยังตามติดตัวเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไม เมื่อไรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนพันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉัน ที่มัน ไม่เปลี่ยนไป Oh.
พี่มุก โบ๊ทอยู่ไหมครับ อ้าวมันไปไหนพี่ อ๋อโอเคโอเคผมว่ามันต้องไปที่นี่แน่ๆเลยพี่ไปกับผมนะ ครับครับครับ
โบ๊ทขอโทษนะเว้ยเพื่อน อย่าเป็นไรนะเว้ย โบ๊ทขอโทษนะเว้ย
มอส พี่ก็ขอโทษเหมือนกัน
พี่มุก ผมรักพี่นะ ผมไม่ตั้งใจจะเป็นแบบนี้นะพี่
พี่ก็รักแกเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ ผมคิดมาตลอดว่าทุกคนรังเกียจผม ไม่มีใครรักผมสักคน แต่ตอนนี้ ผมเข้าใจแล้ว ว่าผมเองนั่นแหละ ที่ไม่เคยรับรู้ความรักจากใครเลย ตอนนี้ ผมมีเพื่อนที่ผมรักมากที่สุดคนเดิม ถึงเขาจะทำผิดพลาด แต่ผมก็ไม่รู้สึกโกรธเกลียดเขาเลยนะ ผมเลิกปิดกั้นตัวเอง แล้วก็เริ่มค้นหาเพื่อนใหม่ๆ แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อผมเป็นเกย์นี่ ก็เลยต้องมาคบกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน ตอนแรกอ้ำก็จะดูอายๆนะ แต่ต่อมาดูเขาจะพอใจมากกว่าผมอีก อ้ำได้เจอกับเชอรี่ เขาเป็นเพื่อนผู้หญิงที่ดีมาก ทั้งน่ารักและก็นิสัยดี และดูเหมือนทั้งคู่เขาจะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากๆก็แล้วกัน
เธอไม่ใช่เจ้าหญิง เธอไม่ใช่ดอกไม้ ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย แต่เธอนั้นให้ความรัก มาเติมให้มีความหมาย และเธอก็ทำให้ฉันสดใสร่าเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆ